ก่อนออกจากบ้านต้องมี 5 สิ่งนี้เสมอ เพื่อนๆคะวันนี้ครูเอ๋มาเล่าเรื่องดีๆให้ฟังอีกแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะสตาร์ทรถออกจากบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ 5 สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องมีและห้ามลืมค่ะ ข้อแรกนั่นก็คือพรบค่ะครูเอ๋เคยแนะนำไว้แล้วว่าพรบตัวจริง ให้เก็บไว้ที่บ้านในที่ปลอดภัย แต่เราจะต้องสำเนาเก็บไว้ในรถ หรือไม่ก็ถ่ายไว้ในโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ เพราะว่าพรบค่ะมีความสำคัญกว่าที่เราคิดพรบคุ้มครองคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในรถที่เรานั่ง คนที่เป็นคู่กรณีหรือแม้แต่คนเดินเท้าค่ะ เมื่อเกิดเหตุนะคะ บาดเจ็บหรือเสียชีวิตขึ้นมาพรบให้ความคุ้มครอง ข้อที่2ค่ะในเรื่องของกรมธรรม์ภาคสมัครใจนะคะ ประกันตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นชั้น 1 2 2บวก3บวกหรือแม้แต่ 3 ค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องรู้ด้วยนะว่า ประกันภาคสมัครใจนี้เราทำไว้กับบริษัทอะไร ประกันหมดเมื่อไหร่และที่สำคัญค่ะ ให้ความคุ้มครองอะไรบ้าง เพราะถ้าเกิดว่าหากเราพลาดเป็นฝ่ายผิด ไปชนคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยจะมีวงเงินประกันตัวผู้ขับขี่คดีอาญาเท่าไหร่ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะในเรื่องของสำเนาทะเบียนรถค่ะ ทะเบียนรถเล่มตัวจริงนะคะ เก็บไว้ในที่ปลอดภัยและให้ถ่ายสำเนาเก็บไว้ที่บ้านหรือไว้ในมือถือนะคะ กรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่จราจรนะคะ มาขอตรวจเนี่ยเราก็จะได้มีแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้เนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายค่ะ และข้อที่ 4 ค่ะ เบอร์ของบริษัทประกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ประกันมี 2 แบบ ทั้งประกันที่เป็นภาคบังคับที่เป็นพรบหรือประกันภาคสมัครใจ ไม่ว่าจะเป็นชั้น 1 2 2บวก3บวกหรือแม้แต่3เราจะต้องรู้นะคะว่าเบอร์โทรที่จะใช้ติดต่อกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเบอร์อะไรทั้งเบอร์ของบริษัทประกัน หรือถ้าไม่งั้นก็ควรจะมีเบอร์ของคนขายที่เป็นตัวแทนนายหน้าหรือโบรกเกอร์ไว้นะคะ เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะคะ เราจะได้โทรทันทีนั่นเอง และสุดท้ายค่ะ ใบขับขี่นั่นเองอย่าลืมนะคะ พกไว้หรือไม่งั้นก็ถ่ายเก็บไว้ในมือถือด้วยก็ได้นะคะ 5 สิ่งนี้ก่อนออกจากบ้านนะคะ ก่อนสตาร์ทรถ อย่าลืมทวนกันอีกทีว่าเรามีหรือเปล่าพกไว้หรือเปล่านะคะ ฝากแชร์ข้อมูลดีๆ ให้กับคนที่คุณแคร์ด้วย ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ